อันนี้เราก็จะมาปิดทองอีกองค์หนึ่งนะครับ กดเข่า กดเข่า กดเข่าซ้ายนะครับ กดเข่าซ้ายนะครับ ขอให้หาย ขอให้หายนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ โชคดีมีชัย องค์นี้เราชอบปวดหัวนะครับ ปวดศีรษะ ปวดศีรษะนะครับ ศีรษะเราจะปิดนะครับ ปิดทองตรงศีรษะหลวงพ่อครับ โอ้ ทองเปลวไม่หมดเลย จะมีองค์พระพุทธรูปเยอะแยะเลยนะครับ หลายองค์นะครับ เราก็จะปิดทุกองค์นะครับ ตามจำนวนทองเปลวที่เรามีนะครับ เหลืออะไรอีก นะครับ เรามีกี่อันเนี่ย ครบไหมนะ ไม่น่าจะครบนะ องค์ไหนล่ะ ปิดหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อนะครับ ปิดตรงไหล่นะครับ ปิดตรงไหล่ สาธุครับ สาธุ สาธุนะครับ ตรงไหล่